เจงล็อต เครื่องรางตามความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ในอินโดนีเซีย คล้ายกับกุมารทองของไทย ครั้งนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ ที่อยู่คู่กับคนในท้องถิ่นอินโดนีเซียมายาวนาน เจงล็อตมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่มีรูปร่างที่เล็กมาก ผอมแห้งแต่มีเขี้ยวที่ยาวแหลมมีผมยาวและเล็บมือที่ยาวแหลม กล่าวกันว่าเจงล็อตมีที่มาจากเกาะชวา และได้แพร่กระจายไปทั่วอินโดนีเซียตามเมืองใหญ่ๆ เช่นสุราบายา บาหลีทางตะวันออกของเกาะชวาและเมืองหลวงจาการ์ตา ผู้ที่ครอบครองเพื่อได้ความร่ำรวยใช้กระทำการล้างแค้นต่อศัตรู หรือแม้แต่ทำเสน่ห์ใส่เพศตรงข้าม ว่ากันว่าสามารถพบเจงล็อตได้แม้แต่บนหลังคาบ้านหรือบนต้นไม้ใหญ่ๆ ตามเรื่องเล่าท้องถิ่นกล่าวว่า แต่เดิมเจงล็อตเคยเป็นมนุษย์ที่ฝึกฝนมนต์ดำ ที่เรียกว่าเบเตเรอ เครัง ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งพลังเหนือธรรมชาติ มาจากผู้ที่เล่นไสยเวทจนบรรลุญาณถึงขั้นหนึ่ง โดยมีจุดมุ่งหมายคือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เมื่อทำพิธีกรรมต่อโชคชะตากลับทำให้ร่างกายหดเล็กลง และกลายสภาพเป็นเจงล็อตไปในที่สุด ตามคำกล่าวมีไว้ว่า บางก็ว่าเพราะความเป็นอมตะนั้นเอง เมื่อพวกเขาตายร่างกายจึงถูกผืนดินปฏิเสธ จนไม่เน่าสลายและขนาดตัวหดเล็กลง รวมถึงคนทรงเจ้าหรือผู้มีญาณก็สามารถกลายร่างเป็นเจงล็อตได้ด้วย แต่ในอีกความเชื่อหนึ่ง ว่ากันว่าเจงล็อตเป็นเพียงสัตว์ร้ายประเภทหนึ่ง ที่ถูกจับมาเลี้ยงโดยผู้มีวิชาอาคมอีกทีหนึ่ง บ้านไหนที่ไปพบเจงล็อตเข้าก็มักจะเก็บไว้เป็นเครื่องรางของขลัง โดยเชื่อว่ามันจะนำโชคลาภหรือป้องกันวิญญาณชั่วร้ายได้ มีความเชื่อกันว่า ผู้ที่ครอบครองเจงล็อตต้องเลี้ยงมันด้วยเลือด ทั้งเลือดของมนุษย์หรือเลือดสัตว์ ผู้ที่ครอบครองเจงล็อตกล่าวว่า เจงล็อตยังมีทั้งเจงล็อตที่ดีและเจงล็อตชั่วร้าย เจงล็อตที่ดีจะกินธัญพืชจำพวกยาสูบหรือหมากหรือดอกไม้เป็นอาหาร ขณะที่เจงล็อตชั่วร้ายจะกินเลือดเป็นอาหาร ผู้ที่ครอบครองต้องเลี้ยงมันด้วยเลือดให้เหมาะสม มิเช่นนั้นมันอาจจะกลับมาทำร้ายผู้ที่ครอบครองจนถึงแก่ชีวิตได้ เจงล็อตยังแบ่งออกได้เป็น3ประเภท คือเบโทโรครังเจงล็อตเพศชาย ด็อกโทโรมาตันเจงล็อตเพศหญิง เบเทวานกาปิโวโรเจงล็อตไม่มีเพศ เชื่อกันว่าเจงล็อตสามารถปกป้องทรัพย์สินบ้านเรือน หรือภัยอันตรายให้ผู้ครอบครองได้ และเจงล็อตมันสามารถเคลื่อนไหวได้ เจงล็อตจะเป็นฝ่ายเลือกผู้ที่จะเป็นเจ้าของครอบครองมัน และสามารถสื่อสารหรือทักทายกับเจ้าของหรือบุคคลทั่วไปได้ อินโดนีเซียประเทศที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย เต็มไปด้วยธรรมชาติและหมู่เกาะที่น่าทึ่ง รวมไปถึงตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับภูตผีอยู่ไม่น้อย มีเรื่องราวอยู่คู่กับหมู่เกาะชวามาเนิ่นนาน คนที่นั่นเองก็มีวัฒนธรรมความเชื่อที่คล้ายคลึงกับชาวไทยอยู่ไม่น้อย มีผู้คนมากมายในแถบนี้ที่เชื่อถือไสยศาสตร์ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเจงล็อตมีมานานแล้ว แต่ก็เพิ่งกลายมาเป็นกระแส ที่ชาวอินโดพูดถึงกันมากในช่วงปี 2549 นี้เอง เมื่อมันถูกเชื่อว่าจะนำโชคลาภสามารถปกป้องทรัพย์สิน บ้านเรือน หรือภัยอันตรายของผู้ครอบครองได้ สุดท้ายก็กลายมาเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง ที่ชาวอินโดนิยมแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ผู้ที่ครอบครองต้องเลี้ยงมันด้วยเลือดให้เหมาะสม โดยจะต้องคอยหยดเลือดใส่ปากของมัน และเก็บเอาไว้ในกล่องหรือหีบ โดยที่ห้ามแอบดูจนกว่าเจงล็อตจะดื่มเลือดจนหมด เรื่องราวเกี่ยวกับเจงล็อตในฐานะผีหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับในโลกมนุษย์ จุดชนวนให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดา เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวที่ว่างเปล่า ร่างของเจงล็อตที่กล่าวกันว่ามีมนุษย์ค้นพบ ก็ถูกแสดงต่อสาธารณชนในประเทศนี้ในที่สุด เจงล็อตที่มีใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัวมันดึงดูดความสนใจของผู้คน เจงล็อตความรู้สึกน่าขนลุก ร่างที่ตรวจสอบโครงสร้างของศพที่บิดเบี้ยวและแปลกประหลาด ยิ่งน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเห็นว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวดื่มเลือดมนุษย์ เล็บและเส้นผมของมันจะยาวขึ้นและสามารถเคลื่อนไหวได้ แม้ว่าผู้ชมจะเห็นว่ามันแข็งทื่อในการจัดแสดงแต่ละครั้ง ตามเรื่องราวผลจากการศึกษาความรู้ต้องห้ามนี้ ร่างกายของมนุษย์ที่ตกสู่บาปไม่ได้รับการยอมรับจากโลก ในขณะที่วิญญาณของพวกเขาถูกขัดขวางไม่ให้ขึ้นสู่ท้องฟ้า ว่ากันว่าพวกมันเป็นสัตว์กินเลือด ที่ออกหากินในยามกลางคืน จากนั้นร่างก็เล็กลงจนมีขนาดเท่าฝ่ามือมนุษย์ มีลักษณะคล้ายมนุษย์และมีหัวลำตัวมือและเท้า แต่ใบหน้าและผิวหนังด้านนอกนั้นน่ากลัวมากราวกับผี เขามีเขี้ยวเล็บและผมที่ยาวกว่าตัว เมื่อมีคนอ้างว่ามีเจงล็อตมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีการจัดนิทรรศการครั้งแล้วครั้งเล่า จัดขึ้นเพื่อแสดงให้สาธารณชนได้เห็นสิ่งดังกล่าว มีเรื่องราวที่ซับซ้อนและลึกลับมากมายเกี่ยวกับเจงล็อต แม้ว่าจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เป็นเพียงคำพูดหรือเป็นนิยายก็ตาม เจงล็อตจะปรากฏเฉพาะในพิธีกรรมบางอย่าง ที่ดำเนินการโดยหมอผีเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาปรากฏตัวในโลกมนุษย์ เจงล็อตยังคงเหมือนหุ่นที่แข็งทื่อราวกับว่าเขาตายไปแล้ว ว่ากันว่าสิ่งนี้ยังมีชีวิตอยู่แม้ว่าจะดูแข็งทื่อ เจงล็อตมันเคลื่อนไหวเฉพาะเมื่อมันอยู่คนเดียว แต่จะเงียบเมื่อมีคนเห็นเขา เจ้าของบางคนอ้างว่าพวกเขาให้เลือดสัตว์แก่สิ่งเหล่านั้น เนื่องจากว่ากันว่าเจงล็อตจะไม่เคลื่อนไหวเมื่อมนุษย์เห็น เจ้าของจะไม่มีทางเห็นว่ากินสิ่งเหล่านั้นอย่างไร หลังจากให้เลือดเป็นอาหารไป 2-3 ชั่วโมงเลือดก็จะหายไป มีเรื่องราวแปลกๆมากมายเกี่ยวกับเจงล็อต มีผู้ที่สงสัยหาว่าสิ่งนี้เป็นผีจากอาณาจักรลึกลับ พวกเขาเชื่อว่าร่างกายลึกลับนี้จำเป็นต้องได้รับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาคำตอบของปริศนาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมัน ความพยายามนี้ดำเนินการโดย University Sains Malaysia USM ซึ่งใช้ความเชี่ยวชาญในด้าน DNA เบื้องต้นระบุว่าหากเจงล็อตมี DNA เขาไม่ใช่ผีหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับ แต่กลับอาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เหมือนกับสัตว์ส่วนใหญ่และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จากนั้นเจงล็อตหลายตัวที่นำไปจัดแสดงในมาเลเซีย ได้รับการตรวจสอบอย่างรอบคอบ โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าความลับเบื้องหลังวัตถุประหลาดเหล่านี้ ได้รับการเปิดเผยและประกาศไปทั่วโลกได้สำเร็จ หลังจากดำเนินการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์มาระยะหนึ่ง ในที่สุดรายงานผลการทดสอบการศึกษา ก็ได้รับการเผยแพร่และผลลัพธ์ที่รอคอยมานาน กลับกลายเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมาก การทดสอบ DNA กับเส้นผมของเจงล็อตพบว่ามันไม่ได้เป็นของสิ่งมีชีวิตลึกลับหรือผี แต่เป็นเส้นผมของมนุษย์ นอกจากนั้นการตรวจเอ็กซเรย์ยังพบโครงกระดูกของร่างกายของเจงล็อตและยังพบเข็มหลายเล่มแทงเข้าไปในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ขาดวิ่นอีกด้วย การค้นพบเข็มทำให้เกิดความสงสัยและปัญหาต่างๆ สิ่งมีชีวิตที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีและมาจากดินแดนลี้ลับ จะมีเข็มอยู่ในนั้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ตัวอย่างเจงล็อตทั้งหมดที่ได้รับการตรวจสอบ และความเชื่อที่ว่าการมีอยู่ของเจงล็อตนั้น ก็ยังคงแข็งแกร่งมากในหมู่ประชากรท้องถิ่นอินโดนีเซีย เจงล็อตมีขายทั่วไปหรือแม้แต่ให้เช่าชั่วคราวตามตลาด หรือตามที่ต่างๆในอินโดนีเซีย จนถึงขึ้นมีการขายกันในอินเทอร์เน็ตหรือจัดเป็นนิทรรศการขึ้นมา จนมีการสร้างเป็นเจงล็อตปลอมหลอกขายกันทั่วไป เจงล็อตทั้งของจริงของปลอมปะปนสับสนกันไปหมด ส่วนท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ นั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้ชม